าว สวยจัง ฉันชอบที่นี่ และนี่คือน้ำพุช็อกโกแลต พวกเธอพร้อมที่จะสู้เพื่อมันไหม ฉันขอเตือนพวกเธอว่ามันจะไม่ง่าย พวกเธอต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ ดีมาก เริ่มได้ดี ฉันจะจับเวลาและโชคดีนะทุกคน ก่อนอื่นต้องหยิบสีขึ้นมา มันไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดเลย แต่ฉันทำได้ ตอนนี้ก็เริ่มสาดได้ เธอนี่อ่อนจัง เราเริ่มกันตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะตามพวกเธอให้ทัน ฉันว่าฉันวาดได้ดีเลย มาดูกันว่ามีอาวาดไปถึงไหนแล้ว ตัวฐานพร้อมแล้วแต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันดูแปลกๆ ฮะ ฉันมีความคิดได้ดีแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องวาดยังไงให้สวยๆ ฉันต้องใช้ปากกาเมจิก พวกเธอเห็น skill การเปิดฝาของฉันไหม ความคิดดีนี่มีอา ถ้าแบบนี้เธออาจจะชนะฉันได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจนนิเฟอร์ล้มลงไป ฉันก็แค่อยากเปิดฝาปากกาเมจิกของฉัน กันนะ มีอาล้ำหน้าฉันไปอีกขั้นแล้ว เธอกำลังวาดน้ำพุสวยๆ ฉันจะทำยังไงดี ขนนกธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยได้ เอาไม่นะ ฉันกำลังจะจาม
Oh no!
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปของฉัน มันเต็มไปด้วยสี เจนนิเฟอร์เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เคทเธอกำลังหัวเราะอะไรยะ เอานี่ไป มิอาทำไมเธอถึงพ่นสีใส่ฉันน่ะ นี่มันตลกสุดๆ แต่ถ้าพ่นใส่งานของเธอยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เจนนิเฟอร์เธอมองอะไรน่ะ เธอก็อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
What?
น่าจะถึงเวลาแล้ว ใช่ โชคดีไป งั้นมาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไร มีอาทำภาพของหนูพัง ฉันรู้ว่าครูต้องไม่ชอบแน่ๆ ฉันว่างานของฉันก็ไม่ได้รอดเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นเพราะเจนนิเฟอร์ สาวๆ พวกเธอทำให้ฉันผิดหวัง มันแย่มาก ฉันมั่นใจว่าครูต้องชอบงานของฉัน เอาจริงๆ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะเจนนิเฟอร์ เธอชนะ เอาน้ำพุไปเลย เยี่ยม รางวัลใหญ่เลย อิจฉาไปเถอะพวกเธอ ฉันอยากลองน้ำพุช็อกโกแลตมานานแล้ว และตอนนี้ฝันก็เป็นจริง Oh my god. เราไม่ควรนั่งดูเฉยๆนะ ต้องขโมยช็อกโกแลตจากเธอ เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกินมันหมดซะก่อน ความคิดบรรเจิดมากมีอา อร่อย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เราช่วยเธอกินน่ะสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอเสนอรางวัลถัดไป น่ารักใช่ไหมะ โอ้ใช่เจ้าหมาน้อย มานี่มาบัดดี้ โอ้ว้าว นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เราต้องวาดรูปอึเหรอ มีอาเธอฉลาดมาก เก่งมาก
Okay.
ใช่ ดูเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ฉันไม่อยากวาดมันเลย แต่ฉันต้องพยายามดูก็ไม่มีทางเลือกนี่ อีกอย่างฉันว่ามันง่ายมาก ก็นะ ฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวหน่อยแล้ว ฉันว่าวาดด้วยเท้าเป็นความคิดที่ดีกว่าการวาดด้วยมือ กลิ่นเน่ามาจากไหนน่ะ อีมีอา เยี่ยม ฉันกำจัดคู่แข่งไปได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เริ่มวาดรูปได้ นี่คือโอกาสที่ฉันจะเอาชนะเพิ่มขึ้นอีกทุกนาที แต่แค่เพิ่มความพยายามลงไปนิดหน่อย มีอาเริ่มวาดไปไกลแล้ว แต่ฉันยังหยิบสีขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เย้ หยิบได้สักที ฉันใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที อ๋อ ฉันทำมันหลุด มันอยู่ไหนนะ ฉันอยากได้อันนี้ ช่างเถอะ งั้นฉันเลือกสีอื่นก็ได้ โอ้ยหยิบไม่ได้สักที อะไรกันเนี่ย มีอาเกือบจะเสร็จแล้ว เวลาหมดแล้ว หยุด งานของพวกเธออยู่ที่ไหนกัน เอาไม่นะ ฉันยังวาดไม่ถึงไหนเลย ส่วนฉันวาดเสร็จแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ชอบมัน ดูธรรมดาธรรมดา มาดูกันว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามหนักมาก ฉันเห็นแล้ว ดีมากมีอา นี่มันกี่โมงแล้วนะ เหมือนฉันจะนอนมากเกินไป ถึงเวลาแล้วเหรอ เอาล่ะครูเห็นงานของทุกคนแล้ว และเคทแพ้ โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เป็นเพราะมีอา แล้วฉันจะกินอืดได้ยังไงกัน
Oh my god.
เย้น่าเสียเอียนสุดๆ ฉันไม่อยากกินเลย โอ้หวานจัง นี่มันช็อกโกแลต ให้ฉันกินทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ อร่อย จะทำอะไรนะ พอได้แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ฉันรู้สึกจะอ้วก หันหน้าหนีดีกว่า บางทีเธออาจจะอยากลองก็ได้ ตามใจ และนี่คือเจ้าตัวน่ารักอีกตัว ขนปุยน่ารักจัง นั่งลงเจ้าตัวน้อย เราคงต้องรออีกหน่อย ให้สาวๆได้เริ่มทำงานกัน และก็นะ พวกเขาต้องวาดลงบนหน้าของตัวเอง เริ่มได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้เราเกิดมาคู่กัน ฉันว่าแต่งหน้าเหมือนแมวต้องเข้ากับฉันสุดๆ
Okay.
สีขาวไม่มีประโยชน์เลย ใช้สีน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมสดใสสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็แต่งตา เธอทำได้ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะเข้ากับฉันเหมือนกัน พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก ดูนี่ซะก่อน ฉันจะใช้กระจกช่วยในการวาดรูป ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ก็ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้สินะว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันสนุกนะ ฉันด้วย อะไรนะ เธอใช้กระจกเหรอ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วเธอผลักฉันทำไมมิอา ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ขี้โกง จริงด้วย เธอต้องให้บทเรียนนางสักหน่อย นางจะได้ไม่ทำผิดกฎอีก เคท เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก โทษที อย่านะ หยุด มีอาขอร้องละงานฉันเละไปหมดเลย Oh my god. ทำไมกัน ฉันพยายามหนักมากเลยนะ เธอจะได้ไม่ทำผิดกฎอีกไงล่ะ
Wait a minute.
ดูเหมือนว่ามีอามั่นใจว่าเธอต้องชนะแน่ๆ ฉันไม่ชอบเลย นี่มีอาให้ฉันช่วยไหม ดูเหมือนว่างานของเธอยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มันเอง เกิดอะไรขึ้น เธอกำลังทำอะไรนะแล้วฉันดูเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ขึ้นเป็นกองเลย ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้ว เยี่ยมไปเลย เพราะเวลาได้หมดลงแล้ว เจ้าตัวน้อยอย่ามองทางนี้ ไม่มีอะไรน่ามองเลย งานของฉันเป็นไงคะ ยิ่งแย่ไปใหญ่ จริงเหรอ แต่เจนนิเฟอร์แก้ทุกอย่างให้แล้ว เธอหลอกฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ดูเหมือนมีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่ เจนนิเฟอร์ชนะ งั้นไปหาเธอเลย เย้ ฉันทำได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน มานี่เลย ฉันจะกอดแก ทำไมจู่ๆฉันอยากจาม ฉันจะจาม ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์จะเป็นภูมิแพ้ ยิ่งดีเลย งั้นเราก็เอาเจ้าเหมียวไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ใช่ ไปพักก่อนสิ ว้าว ซอสเต็มไปหมดเลย เธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากำลังจะวาดอะไร ถึงเวลาแสดงให้ดูว่าพวกเธอต้องทำอะไร อีปลาสดตัวเบ้อเร่อเลย ฉันว่าไม่มีใครอยากได้มันแน่ๆ งั้นก็พยายามให้มากขึ้นจะได้ไม่เป็นคนที่แย่ที่สุด และซอสก็คือสีของพวกเธอ โชคดีนะทุกคน ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะมิอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนนิเฟอร์ดูทางนี้ก่อนสิ เธอกำลังทิ้งขยะบนหน้าของฉัน โอ้โทษที ฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ เกินไปแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำอีก ถึงเวลาวาดรูปของฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะ ซอสมะเขือเทศ ดูสดใสสุดๆ มันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันจะใช้มันนี่แหละ ฉันชอบสีเหลืองมากกว่า ฉันจะใช้มัน ดูสิว่ามันมีสีสันสดใสขนาดไหน แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ วาดรูปด้วยซอสนี่สนุกมากเลย แย่จังที่มันหมดเร็วมาก คงต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มัสตาร์ด เยี่ยมเลย คนละเฉดสีกันแต่ฉันก็ชอบนะ และฉันจะใส่ซอสมะเขือเทศตรงกลาง สีเข้ากันสุดๆ ไม่มีใครมาบอกว่าแย่แน่นอน ว้าว มีอาว่าจะเสร็จแล้ว ใช่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดเดียว ดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวคิดซะแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันจะวาดลงไปพร้อมๆกัน แถมยังประหยัดเวลาด้วย แต่กลิ่นหอมน่ากินจัง ทนไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยฉันต้องลองชิมนิดนึง อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ฉันต้องการซอสเพิ่ม ฉันหยุดความหิวไม่ได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะเจนนิเฟอร์ ตั้งสติหน่อย ไม่งั้นเธอจะไม่เหลือซอสให้วาดนะ เรียบร้อยฉันวาดเสร็จแล้ว โอ้ไม่นะ มันหล่นลงบนงานของฉันจังๆเลย สวยสุดๆ ฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอนะ แต่มันหมดเวลาแล้ว ฉันลืมไปสนิท หมดเวลา หยุดได้ อร่อยโมไม่นะ ฉันยังไม่ได้วาดเลย ฉันทำอะไรลงไป นี่มันล้มเหลวสุดๆ มีอามีงานที่สวยมาก ฉันต้องแพ้แน่ๆ แต่มันยังไม่จบนะ โทษทีค่ะ พอดีซอสหกใส่งานน่ะ ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะสลับภาพของพวกเราอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าคนอื่นมีอะไรอีก นี่ปลาของหนู สวยใช่ไหม เถียงไม่ได้เลย แล้วปลาของหนูล่ะชอบไหม นี่มันกระดาษเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันถูกเจนนิเฟอร์โกง เธอเปลี่ยนรูปของเรา มันพิสูจน์ไม่ได้สักหน่อย งั้นเธอต้องกินปลาแล้วล่ะมีอา กินให้อร่อยนะ ฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลย เหม็นมาก เธอทำอะไรไม่ได้แล้ว เธอต้องกิน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แล้วถ้าฉันเผามันล่ะ ฉันว่าแบบนี้จะกินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าที่เผาใช้งานไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ใช่เลย โทษทีนะเจนนิเฟอร์มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เอาจริงๆเธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ ช่างเถอะ ว้าว ปลามันดูน่ากินมากเลย ฉันคงไม่ปฏิเสธมันแน่ๆ ดูนี่สิ ว้าว ฉันก็อยากลอง สายไป เธอทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ปลาตัวนี้ เนื้อเด้งดีจัง อร่อย ไม่ ปล่อยพวกเราไปนะ โอ้นี่มันคืออะไรกัน มีอาดูนี่สิ มันล็อก1 2 3 4 7โอ้ Oh my god. มีบางอย่างปรากฏออกมา เราต้องไปเช็คกัน เธอว่าเราต้องดึงเชือกไหม
Let's go.
เร็วเข้า ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือสกิตเติลในถังเต็มไปด้วยลูกกวาด ว้าว อร่อยจัง มีอาเช็คถังของเธอสิ ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าอะไรอยู่ในถัง หวังว่าจะเป็นลูกกวาดนะ โอ้นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฮ่ามีอา เธอเต็มไปด้วยสี โอ้มีบางอย่างหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวก่อน
Hmm.
แมรี่ นี่มันกุญแจ เราออกไปได้แล้ว แล้วมันเป็นแม่กุญแจอันไหนนะ ฉันว่าอันนี้แหละ เย้ พอดีเลย มากันกันหน่อย โอ้ฉันลืมไป ดูสิ มันเป็นบททดสอบอันต่อไป มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ใครจะเปิดดี งั้นค้อนกรรไกรกระดาษ มาดูกัน
Okay.
ก็ได้ จะได้รู้กัน อ๋ออะไรนะ อ้ามันคือหนอน ใจเย็นๆมีอา มันไม่กัดเธอหรอก เราต้องการกุญแจนะ ก็ได้ โอ๊ยน่าขยะแขยงจัง เจอแล้ว แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกุญแจสักนิด เข้าใจแล้ว นี่คือรหัสของที่ล็อก นี่ไง มันเปิดออกได้แล้ว เย้ เราเปิดได้อีกอันแล้ว สงสัยจังว่าอะไรรอเราอยู่ ดูสิ เป็นกล่องปริศนาเครื่องดื่มที่มีหยดหลอดออกมา
Yummy.
ฉันไม่อยากดื่มมันเลย ก็ได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อ่ะ มันน่าเสียเสียนสุดๆ มันดื่มไม่ได้เลย แล้วเข้าแมรี่ตาเธอแล้ว ว้าว มันอร่อยจัง ฉันอยากดื่มอีก อะไรเหรอ เธอจะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้อร่อยจัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย งั้นกุญแจอยู่น่าจะอยู่ในแก้วของเธอมีอา ไม่จริง ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพ
Hmm.
โอ้กุญแจอยู่นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว
Oh.
ไปเปิดกุญแจที่3กัน เย้ พวกเราเป็นทีมที่ดีมาก มีอะไรออกมาอีกแล้ว เธอจะเปิดมันเลยไหม ฉันคงต้องเริ่มก่อนอีกแล้วสินะ
Oh.
ว้าว มันคือคัพเค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว
Awesome!
เยี่ยมเลย
What?
นี่มีอา ก็ได้งั้นก็ตาฉันเปิดแล้ว ว้าว นี่มันปืนวิเศษเหรอ สงสัยจังว่ามันใช้งานยังไง นี่ระวังหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิ แล้วมันใช้งานยังไง มันไม่ชัดเลย เอาล่ะ ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว เปิดตู้สุดท้ายสิ เอาล่ะ มาดูกัน นี่มันชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันรู้แล้วว่ามันใช้งานยังไง ว้าว มันกลายเป็นเค้กเรนโบว์ ดูมันก่อนสิ แบบนี้ฉันเต็มใจกินสุดๆเลย อร่อย แล้วฉันล่ะ แน่นอน เอาสิ แบ่งกันคนละครึ่ง ยำยำยำ
What?
โอ้ เกิดอะไรขึ้น เธอสำลักเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย มีอา นี่มันกุญแจ เย้ รีบไปเปิดที่ล็อกกัน เยี่ยม เราทำสำเร็จอีกแล้ว อีกแล้ว ไปดูกัน เดี๋ยวฉันนับ 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก ฉันเหรอ ก็ได้ โอ้มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีอา มันคือหนู โอ้ฉันกลัวหนู โอเค โอเค หายใจลึกๆ ใจเย็นๆ ฉันเจอแล้ว ไปกัน รหัสอีกแล้ว เป็นรหัสของที่ล็อกหมายเลข5และมันเป็นเลข5ทั้งหมด ง่ายมาก วิ่งเลย
Oh my.
หลอดอีกแล้ว
Yummy.
ฉันจะได้ของอร่อยๆไหม
Hmm?
งั้นมาเริ่มกัน ว้าว มันคือโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก
Yummy.
แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างในเลย
No.
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉัน โอ้ แย่จัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เอาปืนวิเศษออกมาสิ และตอนนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยๆแน่นอน โชคดีนะ เย้ ฉันรู้แล้ว เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย เป็นไง ไม่มีอะไรเลย ก็ได้ฉันแค่ล้อเล่น นี่ไงกุญแจไปเปิดกัน แมรี่ขอฉันเปิดนะ เย้ และแบบทดสอบต่อไปภายใน 3 2 1 ไปกัน โอ้ว้าว เธอเปิดก่อนเลยสิ ไม่เอาเธอต่างหาก ก็ได้ อะไรอีกข้างในอ่ะ โอ้นี่มันอะไรกัน ฮะเลอะเทอะไปหมดเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันกำลังจะเปิด โอ้โห ฮะตอนนี้เธอก็เลอะเหมือนกัน โหนี่มันสี เธอหัวเราะอะไรยะเปิดอันสุดท้ายสิ นี่มันอันสุดท้าย งั้นมาเป่ายิงฉุบ เสมอ งั้นเปิดพร้อมกันนะ นี่ไงกุญแจ เย้ เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ยินดีด้วย พวกเธอเพิ่งได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ไปเปิดมันกันเถอะ เย้ เราทำได้ ว้าวเราทำได้ ขอตัวหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ เอาไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันไล่เวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ แทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะ นี่ไง หนูน้อย อะไรนะ ทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อย ไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ๊ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะแล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย อ๋อโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่อย่างนี้เงียบๆนะ ห้ามขยับ สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉัน
Okay.
เรียบร้อย แต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ๋งเลย ไอเดียของฉันได้ผล โอ้เครื่องกำลังขึ้นแล้ว แน่นอน และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่อง อะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอ มันไปกับเธอไม่ได้นะ มันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหม ห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว อะไรอะออกตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอน เดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่นอน เจ๋ง สวัสดี เขาตกบันไดนะเขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหม ได้เลยแน่นอนฉันรีบไปเลย เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะกิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม แน่นอนรับไปสิ เดี๋ยวเอามาดูก่อนนะอ๋อดูเหมือนทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย เอาไม่นะ หยุดนะ ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ก็ได้ นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย สวัสดี สวัสดีฮะ ขอฉันเข้าไปได้ไหมโอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว โว้วอะไรกันเนี่ย อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันน่ะ เดินทางในสวัสดิภาพฮะ ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน ไม่ยังไม่สาย เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง เธอกำลังทำอะไรนะ นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ ฉันเหรอ แน่นอนนั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว สุดยอด 3 2 1 ไปกันเลย โอ้ยแสงแฟลชแสบตาจังเลยอะใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะแล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วเธออยู่ในนั้นใช่ไหมะแมวน้อย ฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะ ดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดนะ โอ้ช่างเถอะ เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ